สวัสดีค่ะคินิติค่ะ วันนี้คินิติจะพามาชมเป็นตลับทองใส่เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินงานร้านเท้งปกเกล้านะคะ ซึ่งใบนี้ตอก double coat เลยนะคะ ทอจุดปกเกล้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นทรงหัวเต่า ใบนี้เป็นแบบปิดหลังนะคะ ตลับทองนะคะ สภาพดีเลยเป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็คือน้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ กรัม ก็คือทองแบบเน้นๆเลยเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบแบบทองเน้นๆนะคะ ใบนี้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากนั้นพูดนอกจากนั้นเยอะมากนะคะด้านข้างของเขานะคะ ก็เป็นสนิทดีเลยสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ เป็นสนิทเช่นกันทั้งสองด้านนะคะ ชึมชึมชึม แล้วก็ด้านบนห่วงต่างๆนะคะ ห่วงรอยบิดน้อยมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังแกะลายมนมนตามสไตล์เท้งปกเกล้านะคะ สวยงามมากๆเลย เผื่อพี่ๆท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ซึ่งเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ก็ใส่ได้นะคะสำหรับเหรียญเสมาสำหรับใบนี้นะคะ ใส่เสมาหลวงพ่อเงินได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ กว้างสุดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สองจุด เอ๊ะ สองจุดสาม เอ่อ สองจุดสี่ เซนนะคะ ของหน้าจอ แล้วก็สูงสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงสูงของหน้าจอนะคะ สามจุดสองห้า เซนนะคะ น้ำหนัก ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ กรัม งานร้านเทปปกเก้านะคะ ตลับเหรียญเสมาแบบปิดหลังค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ ส-สอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดหก หกหกแปดห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างมันดิบงามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลย เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำ คินิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ